ที่นี่อุทยานน้ำตกแม่สุรินทร์ อยู่ที่น้ำตกแม่สุรินทร์บรรยากาศร่มรื่นมากเลย แต่ว่าเราเห็นคณะเด็กๆเข้ามากันเต็มเลย เราจะไปแย่งเขาได้ไหมเนี่ยวันนี้
<laughs>
จะเป็นยังไงกล้องก็เสียด้วยนะ เมื่อกี้กำลังจะแบบ เอ้ย เอากล้องไปถ่ายรูปน้ำตกสวยๆกันดีกว่า แต่ไปไปเอามา หาข้อมูลก็ไม่ได้ เน็ตก็ไม่ดีแถวเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนว่ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหม แล้วก็เอาภาพน้ำตกสวยๆมาฝากกัน แล้วก็ไปดูความสนุกสนานของเด็กๆดิว่าจะสนุกเหมือนกับเราไหม หรือว่าเราจะแพ้เด็กกันไป ถึงแล้วจ้า ไหนอะไหนอะ
ไหนไหนไหน
ไหนอะน้ำตกอะโอ้
อ๋อตรงนั้น
ตรงนู้น
อ๋อมีเดินลงไปโน่นเลยอ่ะ
ใช่เดินไปเรื่อยๆปุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืม
มีขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินวนลงมาน่าจะดูวิวเด็ด
อืมอ่ะงั้นเราเดินลงดีกว่า
ป่ะ
ค่ะ
เออเดินดีๆ เห็นเส้นทางที่เราจะไปกันแล้วใช่ไหมเตรียมใจหรือยัง
<laughs> ซิกแซกเหลือเกิน
คึกคักคึกคัก เฮ้ยแต่เขาทำทางดีนะ น่าจะมีนักท่องเที่ยวมากันเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยแบบสะอาดสะอ้านเนี่ย ถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวเรามาถ่ายทีหลัง
โอเค แค่มาถึงตรงนี้วิวก็สวยแล้ว
อืม
เขาจัดป้ายไว้ให้เหมาะมาก
บรรยากาศดีดี
ก็พอทำบันไดทางขึ้นไปทางนู้นนะขึ้นมาหนุน
โอ้โห no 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 no
ป๊าดเห็นแล้วขา หมดแรง โห ต้นสง่ามากเลย
อืม
สูงลิ่วไปเลย ต้นอะไรอ่ะ เนี่ยไปได้อะเนี่ย
<laughs>
มาดูห้ามปีนรั้ว ขอโทษนะคะไปถึงแค่ตรงนั้นใช่ไหมคะ เราจะไปกันไหมอ่ะ เราจะไปกันไหมอ่ะหรือตรงนี้ก็สวยแล้ว
ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ โอ้โห
เอาตรงนี้แหละงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน
อืม
ไป ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณจุดกลางเต็นท์อะกว้างอยู่นะมีห้องน้ำมีอะไรไม่ไกลเลย
ถ้าอยู่คนละฝั่งกับน้ำตกเลยเนาะ
อยู่คนละฝั่งต้องเดินขึ้นไปอีก100
อ่า
เมตรไง
ถ้าน้ำตกอ่ะต้องไปทางนู้นทางนู้น กางเต็นท์คือทางนี้ นี่แถวนี้
เด็กๆกำลังมาปิกนิกกินส้มตำคุณครูตำส้มตำให้เด็กๆกินเยอะแล้วหรือว่าเราจะไปแย่งเด็กกินกัน
<laughs> เออหิวอยู่พอดี
<laughs> กำลังหิวอยู่ดีเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ก็พาไปดูรอบๆแล้วกัน ไป ตอนนี้เราก็ ไปดูน้ำตกมาแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะปิดคลิปกันแล้วตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าเราจะไปต่อที่ปางอุ้งระหว่างทางมีอะไรสวยๆเดี๋ยวเราเก็บวิวอะไรสวยๆมาฝากกันละกันเนาะ
เดินทางตั้ง3 ชั่วโมง
อ๋อไม่ธรรมดาถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะไป
อ่ะ